ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ พระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นมักจะใหายต่องวดนะคะใหายต่องวด เอ่องวดถัดไปงวดเจ็ดหนึ่งนะเขาสองคลิปนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็รุดนะคะ เขาเลขวิ่งเดี๋ยวนนทิยาจะให้ชมนะคะ ว่าให้แบบใดนะคะ นะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ พระอาจารย์เพิ่นให้เลขเด่น หกนะคะ เน้นที่เลขหกวิ่งได้บนล่างนะคะ เลขออกหกหาล่างนะคะ นะคะ จับคู่ให้บ่เขานะคะกับบ่เป็นหยังนะคะ เลขมีเขาไม่รู้เลขสามตัวนะพิษตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งเก้าศูนย์นี่จะ เข่าโต๊ดนะคะ นะคะ ถ้าเขาถ้าเป็นหนึ่งเก้าศูนย์นี่จะเข่าโต๊ดนะคะนะคะ เลขออกศูนย์หนึ่งเก้านะคะสามตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งเลขเน้นของเพิ่นก็เน้นเลขหกนะคะ นะคะงวดนี้พระอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้ให้แบบนี้นะคะให้เลขสามตัวนี้มีสามคู่แล้วเลขสองตัวบนล่างเนี่ยก็มีสี่คู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ เพิ่นให้ต่องวดงวดวันที่สิบหกพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ
อ๋อ
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
อ๋อ
พระอาจารย์ได้ยินเสียงนนทิยาชัดเจนอยู่บ่ค่ะ เช้านี้โทรไป หลายสายอยู่พระอาจารย์บ่รับทั้งโทรไลน์ทั้งโทรอั่นโทรศัพท์สายตรงค่ะ
เออ เออ เช้านี้ติดธุระอัน เป็นลำบางประกูลก็เลยบ่ได้รับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อันแนวทางงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพระอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะ
เฮ็ดไว้แล้ว
อืมซ้ำพ่อส่งไลน์ เป็นที่ส่งไลน์มาให้นนทิยานี่เป็นของงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ลืมลงวันที่
ค่ะบ่บ่เห็นวันที่ก็เลยข้องใจค่ะ
เออเรา ลืมมันไว้ผลมันเลยก็เลยลืมลงวันที่ เปิดท้ายแล้วเขาเลยลงเลยทีนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
อ่าอยู่นำกันบ่ล่ะมื้อนี้
อ๋อลุงเฮงบ่ได้มาเลขหัวตะออกบ่ได้มาดอกค่ะก็หลายมื้อกว่าเราจะมาถ้าใกล้ๆโค้งสุดท้ายแล้วก็มาอีกรอบ
เด้ อืม เนี่ยพอเราอยู่หันนำบ่น่ะ
บ่อยู่ค่ะ เพิ่นไปเบิ่งสร้างเขาเจ้าปูกระเบื้องให้ปู่ขาวอยู่ดอนปู่ตาค่ะ
เด้ อืม
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
มีคนถือมันหลายบ่ล่ะ
ก็ เขาหลายอาจารย์อยู่ค่ะ
อืมเขาโชคดีนำเนาะ
ก็มีอยู่ค่ะที่เขาเจ้าโชคดีกับสำนักสงฆ์
อืม
อ่าที่แม่บัวเป็นสะพานบุญที่ เลข หาหกหกหาก็หนึ่งเก้านะคะ
แม่นอยู่นั่นล่ะ
กับของลุงอึงค่ะ
อืม
มันเว้าโดนบ่ค่อยได้หลายดอกอาจารย์นี่สิมีสายเข้าตลอดค่ะช่วงนี้เขาเจ้าก็ไอ้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็โทรมา
เห็นอือ มันอยู่ มันเลย อืม
ขอบัญ
ลูกเรือไปไหนมันติ
เอ่อโทรมาเพิ่นจะขอหมายเลขบัญชีทำบุญนำสำนักสงฆ์ค่ะสายมันก็เลยบ่ค่อยว่างค่ะคุยโดนบ่ได้ค่ะพระอาจารย์นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอา เอาเลข เด่นเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าเด่นกับมีเก้ากับศูนย์ได้นะ
เก้ากับศูนย์ค่ะ
อ่าวิ่งเก้าลงศูนย์
เน้นเก้ารองศูนย์
จับคู่ให้คู่ เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
กินให้ เก้าสามกับศูนย์สี่นะ
เน้นให้เก้าสามกับศูนย์สี่มันบ่ค่ะพระอาจารย์
แมน
ค่ะ
บัดนี้เลข สามโต เดี๋ยวก่อนหากันนะ มันมาอยู่หน้าเดียวกัน อะไร สามโตโอ้ย ศูนย์โอ้ยสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ค่ะ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
อ่าเน้นให้ สามศูนย์สี่
เน้นให้สามศูนย์สี่ค่ะ
ครับศูนย์ สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
เดี๋ยวตามตัวกับห้ามันออกครับ เขาไปซื้อของปูน้ำเนี่ย
ค่ะ
ขอตอบเอที่หลายเด้อเด็กมันเขากันเนี่ย
ค่ะ <laughs> ว่าเป็นหยังค่ะเลขก็มีเขามีรถเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเรามันบ่ค่ะพระอาจารย์
ไว้แล้วเขาตะลิวิ่ง
อ่านนทิยาขอต้วนจักน้อยหนึ่ง นะคะแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกพฤษภาสองห้าหกหก เลขเด่นมีเก้ากับศูนย์นะคะเน้นที่เลขเก้าสามารถวิ่งได้บนล่าง เลขจับคู่ให้เก้าสามเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์สาม เลขสองตัวเน้นที่เก้าสามกับศูนย์สี่ เลขสามตัวสามศูนย์สี่ แปดเก้าศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดเน้นที่สามศูนย์สี่กับ ศูนย์สี่เจ็ดตรงกันปะค่ะพระอาจารย์
ตรง
อ่าเนาะขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ส่งแนวทางมาให้นะคะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร